กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม MidtionG นะ ก็วันนี้อยู่ในเกม Mecharashi นะครับนะ ก็หลังจากวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมอ่าผมอัดไว้วันพฤหัสนะ คลิปนี้อาจจะลงไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นะครับ สักวันหนึ่งนี่แหละนะครับนะ ก็หลังจากอัพปิดเซิร์ฟเวอร์อัปเดตอะไรสักอย่างนะครับ หรือว่าอัปเดตตามเวลาเขาอะนะ ก็มี คนขับนะครับตาม แผนที่เขาวางไว้ก็คือฟรีด้านะครับนะกับหุ่น นะครับนะ C Fat <laughs> ไม่รู้อ่าน <laughs> หรือว่ามันต้องอ่านอะไร S F อะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้ช่างมันนะครับ S E F A S นะครับนะ C Fat ใช่ไหม เดี๋ยวมันมีเป็นคำเรียกแบบอ่าอะไรวะสไตล์ของมันหรือเปล่า นะครับนะ ช่างมันก็เป็นหุ่นสายเล็กนะครับมาสาย shotgun นะครับนะ ก็หุ่นประจำตัวของเขาแหละนะครับไม่มีอะไรมากนะครับนะ ก็นะช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรใหม่ก็มีอันนี้มาเพิ่มเติมจักรวาลก็ยังอยู่ดีนะครับนะยังไม่ไปไหนอาจจะ ให้แลกของนะครับนะ ผมคิดว่าน่าจะเหลือเวลาแค่แลกของแต่ผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมผมปล่อยทิ้งเลย นะครับนะ ศูนย์กิจกรรมก็ ยังอยู่นะครับ NVIDIA นะครับก็แลกหมดแล้วนะครับเกือบเกือบหมดแหละช่วงนี้ขาดตังค์นะครับแลกแต่ตังค์ <laughs> อันนี้เติมตังค์ยังอยู่อันนี้ก็เดี๋ยวก็คงได้ใช้งานนะครับนะอันนี้ก็สะสมกันไปนะครับเดี๋ยวก็มีอาจจะมีแลกตังค์ในหลังนะครับว่าพวกนี้ผมขาดตังค์อยู่นะ อ่าว่าไป โอเคข่าวสารไม่มีอะไรเหมือนเดิมมีอันใหม่เพิ่มมาก็คือให้เราเล่นเป็นซีเวียนะครับมาเล่นไปเรื่อยก็ได้แต้มรับอีเวนต์นะครับนะอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าอาจจะต้องแบบปลด story ก่อนนะครับนะผมคิดว่างั้นตอนนี้ผมก็เล่นไป story story หนึ่งละนะครับไม่ยากเกินไป นะครับนะเดี๋ยวไปเล่นให้ดูก็ได้นะครับมาผ่าน สามอันนี้มีความยากก็คือซีเวีย จัดการตัวพวกขีเป็นอาวุธนะครับภายใน turn เดียวสองตัวนะครับซีเวียไม่รับ damage ใดๆนะครับจบภายในห้า turn นะครับนะ ประมาณนี้ อันนี้คือเล่นซ้ำให้ดูแหละนะครับนะตอนเล่นไม่ได้อัดคลิปไว้ลืมนะครับนะ โอเคเราก็กดข้ามไปเลย ซีเวียเขาจะให้ skill มาอ่า เป็น skill นะครับยิงปกติ
Think before you act.
อ่าสัญชาตญาณก็คือยิงแรงขึ้น หนึ่งจุดสอง เท่านะครับเล็งได้นะครับปกตินางก็เล็งได้อยู่แล้วนะอ่าแล้วก็อันสุดท้ายครับอ่า การบานสะพรั่งนะ ก็คือ ยิงตัวที่
Think before you act.
เลือกเป้าหมายนะครับนะแล้วก็ติด debuff ให้ไม่ได้รับการคุ้มกันก็คือมันจะมีตัวด้านซ้ายนะครับคือมีตัวบล็อกอยู่ไม่ให้ตัวเราจัดการตัวนี้ได้นะครับนะ ก็ถ้าใช้ skill ที่สามนะครับ มันก็จะยิงตัวนี้แหละนะครับนะ แต่ว่ามันจะใส่ debuff ไปก่อนครับ ไม่ให้ตัวนี้มาบล็อกได้นะครับ แล้วก็ยิงตัวนี้ได้ก็แค่นั้นเองนะ
Rosa,
ส่วนวิธีเล่น ก็
I'm here.
ยิงไปครับ อ่ะอย่างแรกผมยิงอันนี้ก่อนใช่ไหม ผมยิงตัวนี้ก่อน
No one can stop us!
ปาม มันก็จะตายใช่ไหม เอ่อ ตัวนี้ อ่า เอานี้ดีกว่า ผมเลือกตัวนี้ดีกว่า มันจะเหลือไว้ตัวหนึ่ง ที่จริงผมควรยิงตัวซ้ายดิ
All right, then prepare to die!
ผมเผลอไปยิงตัวขวานะ แต่คงไม่เป็นไรมั้งนะครับนะ อาจจะไม่เสียหายอะไรมาก โอเค แล้วก็ยิงตัดขาเข้าไป
Rosa,
แล้วก็ ขยับไปแถวๆนี้
I'm here.
อ่ะ ดึงเชงซะหน่อย ไม่เกินหนึ่งช่อง มันก็จะบล็อกใช่ไหม ตัวนี้ก็น่าจะขยับมา
Rosa, I'm here.
อ่า แล้วก็ตอนนี้ผมก็จะขยับไปนะครับนะ ตรงนี้ ประมาณนี้ได้ไหม ผมไม่โดนยิงก่อนนะ โอเค โอ้โห โดนยิง ไม่ใช่ละ <laughs> โดนอย่างนี้แสดงว่าถ้าอันนี้ถ้าคนจะทำเต็มนะครับนะ ถ้าคนจะทำเต็ม ผมต้องย้อนกลับไป งั้นต้องยิงตัวขวา เก็บอันนี้ ทิ้งไป
No one can stop us! Think before you act.
อ่า
All right, then prepare to die!
โอเค
Rosa,
ถ้าผมขยับไปเลยมันมันใส่กระสุนอยู่เปล่าวะ
I'm here.
หรือมันยิงเลยวะ อ๋อ มันยิงเลย โอเค ย้อนกลับไป แสดงว่ารีบไปหน่อย แสดงว่าตัวนี้จะใส่กระสุนนะครับนะ ต้องรอก่อน อันนี้เราพยายามเล่นแบบ อ่า ให้มันได้ครบห้า turn ด้วย แล้วก็ไม่โดน damage ด้วยนะ เดี๋ยวขอหยุด turn แป๊บหนึ่ง โอเค
Rosa, I'm here.
ไม่ดิ เดินไปก้าวหนึ่ง ได้ปะ โดนยิงไหมเอ่ย โอเค ไม่โดนยิง
Think before you act.
โอเค แล้วก็
Now's the time! Think before you act.
จากนั้นเราก็ยิงตัวนี้ทิ้ง เราก็จะได้แต้มมา เอ้า เดี๋ยว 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 เออ มันต้อง มันต้องโดนไอ้นี่ก่อนนี่หว่า ไม่เป็นไรหรอก ยิงทิ้งไปเลย โอเค หลังจากนี้เราก็ทิ้งระยะสักหน่อยให้นาง โอเค เดี๋ยวนางก็จะวิ่งมา เราต้องเก็บไอ้ตัวไอ้ตรงนี้สองเอ้ย เดินเยอะไป เดินเก้าหนึ่งพอไหมนะ โอเค เก้าหนึ่งถึง ก็ตรงนี้ก็ยิง skill สองไปก็ได้ ไม่ อืม ปล่อยทิ้งไปเลยก็ได้
All right,
จะได้ไม่เกะกะชีวิต
then prepare to die! Rosa, I'm here.
อันนี้ยิงสองตัดแขนไป มันจะได้ไม่ ยิง
No one can stop us! Think before you act.
แล้ว เดี๋ยวขอยิงเทสก่อนว่าเราขยับได้ ไหม
Think before you act.
โอเคผมขยับได้ ขยับมาตรงนี้กัน แล้วพวกนี้ก็จะเดินเข้ามาใช่ไหม ที่เหลือแล้วก็พยายามจัดการให้มันตายไปนะครับนะ มันก็จะอยู่จบในห้า turn นะครับนะ คือไม่โดน damage เลยนะครับนะ อ่า อันนี้มันเสร็จแล้วอะนะครับ ก็คือผมไม่โดน damage เลย แล้วก็จัดการตัวไอ้ที่มันยิง missile นะครับ ภายใน turn เดียว อะไรประมาณนี้นะครับนะ อาจจะยากไปที่หนึ่งงงๆเรื่องก็กกเอากันแล้วกันแล้วกันนะครับนะ ขนาดผมเล่นผ่านผมต้องเล่นวนเล่นวนหลายรอบเพื่อเช็คเลยว่าเอทำอะไรพลาดตรงไหนหรือเปล่า นะครับนะ อาจจะวนวนวนหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้พรางตัวใช่ไหมและอันนี้ราคานะครับ ก็ไปลองเล่นกันนะครับ จบในห้า turn หงไว้มูลรอดชีวิตนะครับนะ ยังไม่ชนะหน่วยใดนอกจากไฮเปอร์ ฮอป แฮปตาเมอร์นะครับนะ อาจจะเป็นสักตัวหนึ่งนะครับนะ ก็คือเหมือนยิงคุ้มกันละมั้งหน้านี้ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เล่นๆไปจนครบเนื้อเรื่องนะครับ เดี๋ยวก็คงปลดท้าทายมานะครับนะ แต่ว่ามันมีเวลากำหนดนะ เอ่อว่าให้เรานะ แล้วก็เราเสร็จแล้วก็เราก็ค่อยเอาแต้มไปแลกละมั้งนะครับ แล้วก็จะมีตั๋วกาชาอะไรทั่วไปที่คุ้นตากันดีนะครับนะ ก็เลือกแลกสาระสำคัญก็คงจะเป็นอันนี้มั้ง เจ็ดร้อย นะครับอ่ะ อันนี้เอาไว้ เขาเรียกว่าไง ก็เป็นอีเวนต์ต้อนรับ เดี๋ยวอีกสักพักตู้ก็คงจะมามั้งนะครับ แต่ตอนนี้เป็นตู้ของฟรีด้าก่อน นะครับนะ อ่ะจริงผมอาจจะเปิดก็ได้นะ เพราะว่าตั๋วมันก็เหลือนะครับนะ ผมกดขำๆยี่สิบเลยกันนะ ไหนๆก็อัดคลิปแล้ว ยังไงก็กดอยู่แล้วอะ เอาสักขีดหนึ่ง สีม่วง กดข้ามไปเลย ขำๆ ไม่มานะครับ หรือว่าเรากดไปเลยนะ ยังไงก็เพชรก็เหลือแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวซื้อ เราเหลือการันตีใช่ไหม สามสิบ อ่ะ ถ้าเอา สามสิบเจ็ด อ่ะ สามพันสี่สิบ ไป ในช่วงนี้สัปดาห์นี้เปิดกาชากระจุยกระจาย มาไวก็ดีนะครับนะ มาไวก็ถือว่าเป็นโชค โอเค มาช้านะครับนะ ไม่มาโลที่สี่สิบนะครับนะ ผมยังไม่ไปเช็คเอรายสัปดาห์ตอนปิดเซิร์ฟเลยว่ามันแลกก็ยัง ไม่มานะ โอเค สิบเจ็ดโล มา แล้ว
Chloe Schmidt here,
ลุ้นมาดีกว่า
medic. Yo, fresh meat.
แอบมาตามนัดนะครับ
This
งั้นไม่กดดูแล้ว ได้แล้ว ฟรีด้านะครับนะ ฟรีด้าอันที่สองผม จะบอกว่าอันที่สองก็ได้มั้ง ไม่ถึงกับไอ้นี่นะครับนะ มันมีไอตัวอัพที่ผมเลือกมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วด้วยนะครับนะ อัพไปเลยกัน เนี่ยมันมีอันนี้แล้วผมยังไม่ใช้ด้วยนะครับนะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีอันที่เราสามารถเลือกได้มั้ง ไม่ใช่อันนี้ดิ อันนี้นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ แล้วยังก็ยังไม่ได้ใช้ จะทำจริงๆก็คงหาอีกกี่ตัว อันนี้สองใช่ไหม อันนั้นอีกหนึ่งเป็นสามนะครับ แล้วก็ก็คือผมถ้าถ้าจะทำทำฟรีได้จริงผมก็น่าจะครบมั้ง ใช่ไหม มันต้องหาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้น ก็ถ้าใช้หมดก็หาอีกตัวหนึ่งก็น่าจะโอเคมั้ง สี่ชิ้น ใช่ไหม อันนี้หนึ่ง อันนั้นอีกสอง ก็กลายเป็นสามนะครับนะ หรือจะทำซีเวียก็ได้นะ เฮ้ย แต่ซีเวียมันต้องไปแลกอันนั้นก่อนนะครับ ซีเวียผมยังขาดอยู่นะครับนะ แต่ว่าอย่างละหนึ่งก็ไม่ได้แย่นะครับ สายฟรีนะ เติมไม่เรียกว่าสายฟรี เติมไม่ถึงร้อยหนึ่งอ่ะ อ่า ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับนะ อันนี้กดขำๆนะ ก็ดองๆไว้สะสมกันไว้นะครับนะ คุณจะเห็นว่าปืนทองอยู่ <laughs> ไปได้สีทองมานะครับนะ ก็เลยเอามาแลกซะเลยนะครับนะ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก อัปเดตสั้นๆกับเล่นด่านนิดหน่อยนะครับนะ หวังว่าทุกท่านคงชอบนะ ไม่ลงวันศุกร์ก็ลงวันเสาร์นะครับนะ กับผมเช่นจีครับ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกดไลค์ subscribe ครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ล้างไม้ล้างมือให้สะอาด ปิดปากปิดจมูกครับ เวลาไหนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเลย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ ดูแลสุขภาพครับ เดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุครับ กับผมเช่นจีครับ กราบสวัสดีครับ ไปละ
Gonna try again, oh, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.